ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาพูดถึงนะครับ ติดตั้งแอปพลิเคชันไม่ได้นะครับ ขึ้น Error Error หรือว่ามีแอปพลิเคชันอยู่แล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่เจอปัญหานี้อยู่นะครับนายช่างจนเจอมาหลายคนแล้วนะครับที่ติดตั้งแอปพลิเคชันไม่ได้นะครับ อันดับแรกนะครับเพื่อนๆไปที่การตั้งค่านะครับ มาที่การตั้งค่านะครับ กดเข้าไปนะครับที่การตั้งค่าเลยนะครับ กดเข้ามาเสร็จแล้วนะครับนายช่างจนให้เพื่อนๆหาคำว่าแอปพลิเคชันนะครับแอปพลิเคชันนะครับ หรือคำว่าแอปนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับที่คำว่าแอปพลิเคชันนะครับ แล้วเป็นไปหานะครับ แล้วไปหาคำว่าแอปนะครับ แต่ถ้าใครที่เป็นมือถือรุ่นเก่านะครับ ก็เลื่อนลงไปได้เลยนะครับ มันจะมีแอปพลิเคชันให้เลยนะครับ ก็กดไปที่แอปนะครับ แล้วเราก็จะเจอหมวดนะครับ หมวดแอปพลิเคชันนี้นะครับ สมมุตินะครับ สมมุติเพื่อนๆติดตั้งไม่ได้ มันบอกว่ามีอยู่แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมาดูที่ตรงนี้ก่อนนะครับคำว่าแอปทั้งหมดนะครับ กดเข้าไปนะครับที่แอปทั้งหมดนะครับ แล้วนายช่างจนให้แนะนำนะครับ แนะนำให้ดูคำว่าปิดใช้งานแล้วตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับที่ปิดใช้งานนะครับปุ๊บนะครับเห็นไหมครับ ของนายช่างจนก็คือไม่มีแอปพลิเคชันนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ มันติดตั้งไม่ได้ มันบอกว่ามีอยู่แล้วนะครับ มันอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ เพื่อนๆได้ปิดการใช้งานแอปพลิเคชันนั้นไว้นะครับ มันก็จะไม่ขึ้นไปบนแถบเมนูหรือแถบหน้าจอของเรานั่นเองนะครับ ให้เรามากดเปิดที่ตรงนี้นะครับ ถ้าใครที่มีแอปพลิเคชันนั้นอยู่นั่นเองนะครับแต่ถ้าใครที่ไม่มีแบบนายช่างจนนะครับ แสดงว่า Play Store ของเพื่อนๆมีปัญหานะครับ เพื่อนๆก็เลื่อนลงไปนะครับ เลื่อนไปเลื่อนไปหาคำว่า Google Play Store นะครับ Google Play Store นะครับ เลื่อนไปเลยครับ เลื่อนไปหาคำว่า Play Store นะครับนี่ครับ Play Store ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับที่คำว่า Play Store นะครับ แล้วเพื่อนๆมองหาคำว่าที่เก็บข้อมูลนะครับ ที่เก็บข้อมูลนะครับ กดเข้าไปนะครับที่เก็บข้อมูลนะครับ แล้วให้เพื่อนๆมาลบ cache นะครับ ลบ cache ก็คือไฟล์ขยะของ Google Play นั่นเองนะครับ ลบไฟล์ขยะเพราะอะไรนะครับ บางทีนะครับ การเก็บประวัติหรือเก็บข้อมูลต่างๆนะครับของ Google Play นะครับก็คือไฟล์ขยะนั่นเองนะครับ ประวัติดาวน์โหลด ประวัติการติดตั้งต่างๆนะครับ บางทีมันอาจจะ error ก็ได้นะครับ มันอาจจะ error มันอาจจะเก็บประวัติตรงนี้ไว้นะครับ ตรงนี้ไว้เป็นในไฟล์ cache นี้นะครับ ว่าเราโหลดมาแล้วนี่นานะครับ แล้วเราจะไปดาวน์โหลดอีกทำไมนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ที่จริงเราลบออกไปแล้ว แต่ Play Store ก็ยังจำว่าเราโหลดแอปนั้นมาอยู่นั่นเองนะครับ ให้เพื่อนๆกดล้างแคชตรงนี้นะครับเพื่อนๆกดล้างแคชนะครับ แล้วสังเกตนะครับว่าแคชตรงนี้จะหมดไปนะครับนายช่างจนจะกดล้างแคชนะครับปุ๊บเห็นไหมครับไฟล์แคชก็จะหมดไป ประวัติการดาวน์โหลดก็จะลบไปนั่นเองนะครับ แล้วเราก็ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่เราอยากจะได้เข้ามาในเครื่องนะครับ ก็สำหรับใครที่เป็นอาการนี้นะครับ ลองทำตามคลิปนี้ก่อนนะครับ ถ้าทำไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ คลิปต่อไปนายช่างจนจะมีเทคนิคอะไรดีๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์มือถือ การตั้งค่าโทรศัพท์มือถือต่างๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆอีกก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ